อ้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
กูไม่ซื้อแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหเยี่ยมหนังสือพิมพ์เลย
ทำอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะบอกว้าย
สวัสดีครับ เราวันนี้เราจะพาทุกคนขับวันนี้เราจะพวกเราทั้งสี่คน
อ่า อย่า
ไอ้
ปาด
หัวดำไหน
วัน นี้เราจะขับรถไฟไป
มึงอะไรไอ้สัส
อ้าว
ปทุมธานีกันนะครับทุกคนไป
ไอ
เอ้า
อยู่ไหนกัน
ขับรถไฟไปปทุมธานี
เย้อยากไปปราจีนบุรีว่ะ
คือไม่กูจะไป
กูบอกปทุมธานี
หนูอยากไปตราด
ไม่ จะไปปราจีน
ไปปทุม
หนูอยากไปตราด
ปราจีน
เข้าผิดห้อง
พี่โชคดี
มา
รีบมา
เอา
15 14
ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนเอาก่อน
ไม่ทัน
เอาก่อน
อ้าว
อ้าว
แม่แม่ขาแม่ขา
เดี๋ยว
แค่ทิ้งกูคนเดียวทิ้งกูคน
อ้าว อ้าว
รอ
เดียว
ก่อนดีใจเย็น
ทุกคนครับมันทิ้ง
โอ้ ย
โคตรวุ่นวายเลย
ผมมันทิ้งผม
มา
เออ
มันทิ้งผมไว้คนเดียว
จะได้ไปปทุม
ไอ้ชาบูออกมา
ไม่ได้มีแค่มึงที่ stream กูก็ stream มึงก็ให้เกียรติกูด้วย
จะได้เล่นเมื่อไหร่เหรอคะว่าจะเล่น
กูอัดแม่งก็
เล่นเมื่อจะได้เล่นเมื่อไหร่
ดังข้างหูกู
จะได้เล่นเมื่อไหร่วะเนี่ยกูสอน stream ไม่ได้ stream ตั้งนาน
มา เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลย
สร้างกดสร้าง
อ้าว
สร้างบิว
เลย
เออ
กูเข้าไม่ได้
ออกเดินถอยหลังแล้วเข้ามาใหม่ เข้ามา
Come back
โอเค
เย้
เย้ แค่
ดูหน้าคนก่อนดูหน้า
ทำไมช่อง
เอีย
คนอื่นมาดูราบรื่นทำไมช่องเรามันดูวุ่นวายกันจังเลยวะ
เออ
ทุกคนครับเราจะมาดูความวุ่นวายนะครับของไอ้
ก็ เอกลักษณ์ของช่องเราไง
เอกลักษณ์ของเราคือการแหกปาก
พวกส้นตีน
ก็จะให้
แหกปากกับเสียงหัวเราะรถอีแตน
ไม่คือ
อะไรวะน่ะทีโพส
ลากทองคำอะไร
ชอมุกชอมุก
ทุกคนตาม
เบาๆร้องหาแม่มึงเหรอ
ทุกคนมานี่
อุ้ย
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
อะไรอ่ะ
ทุกคนตามมาตามพี่
ไม้กระบอง
อย่าพูดคำหยาบเยอะนะครับเดี๋ยว
มึงใครเนี่ย
ตาม
ว่าแล้วยังไม่ทันขาดคำ
ลั่นแย่
เออถ้า
ฮะ
อ้าว
จะพิมพ์คำหยาบใน
ไอ้มานี่มานี่มานี่ตามพี่มาตามพี่มา
ถ้าอยากพิมพ์ใน
ไหน
ไอ้สามคนนั้นอ่ะตามมา
คำหยาบในคอมเมนต์ต้อง
ฟันแม่งฟันแม่ง
ลูกอีคาบอย
กดติดตามก่อนถึงจะพิมพ์คำหยาบ
ฟันแม่ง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 
อุ้ย
อ่ะคน
ว้า
ฟันแม่ง
หนึ่งซื้ออันนี้หนึ่งอัน
ยา
ฟันแม่ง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 
อีกคนหนึ่งซื้ออันนี้สองคนหนึ่งซื้อถ่านสอง
ไอ้ตะข่ายกี่บาทเอ้ยลวดหนาม
ลวดหนามซื้อแล้วไม่ต้องซื้ออีก
แล้ว
ไฟสองซื้อไฟมาสอง
พี่
หนูซื้อถ่านนะ
เออ
ทุกคนครับมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับเพราะไอ้พวกนี้
หนูไม่เหลือตังค์แล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
ถ่านซื้อให้หมดเลยซื้อให้หมดตังค์เลยถ่าน
หมดแล้ว
เอา
20 บาทเองอะ
ตอนนี้ผม
ตังมีตังแค่ 20 บาทจะให้ซื้ออะไรได้
ตอนนี้ตังค์เหลือ0 บาทอะเอาไง
เอ้ยขึ้นรถไฟไปรอเลยอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เหลือ 0 บาทแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูก็จะขับ
เอ้ยเดี๋ยวใครลองเดินให้ทั่วก่อนพี่จำไม่ได้แล้วมันเล่นยังไง
เร็วๆผมปวด
อ๋อ
ขอเงินหน่อยครับ20
ขี้
บาท
<coughs> อย่าพูดเหมือนออต้อมดิ
นี่ไงมาซื้อผ้า bandage
เอาก็กู
อุ้ยใจ
แบรนด์เนม
อุ้ยเดี๋ยวจะทุบหัวแม่งเลย
ที่รัก
bandage bandage
เฮีย
แบรนด์เนม
แบรนด์เนมสุดยอด
อะไรอ่ะทำไมคนอื่นมันมีพลั่วทำไมกูมีแค่ขวานวะ
อันนี้เรามาบ้านใครเนี่ย
เฮ้ยเหมือนพี่จำได้ต้องไปเอาหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์อยู่บนรถไฟไหม
ความเร็ว
เดี๋ยวดูให้
ระยะทาง
ใครที่สอบไม่ผ่านนะค
มีหนังสือ
ไม่
ะ
ข้างบนรถมีหนังสือพิมพ์นี่ไง
ไม่มี
เจอแแล้วทุกคนมาหยิบ
เกณฑ์เรา 8 เกณฑ์เรา 60%ขึ้น
หนังสือพิมพ์ที่พวกมึงขายไว้อะ
อยู่ไหนอะ
ไม่ใช่หรอ
เนี่ย
ก็ผมได้ครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่
อ๋อ
ลาก
ะ ผมได้
กดลาก
สนุกนะทุกคน
แล้ว
อันนี้ลากหรือยกอะ
ดีใจแล้ว
ขอร้อง
ขอร้องให้พี่บิ๊ก
อย่า
พี่การ์ดผมค้าง
ไบค์กับผม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวได้สอบ
กระโดดออกมาดิ
จะปัดยังไง 21จะเป็น 25
ไม่มันค้างแบบนี้เลยเอาหมวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุดมันก็เข้าใหม่ให้ได้อยู่
ก็ปัดเยอะมาก ถ้าปัดแบบ 0.5
เอาหมวยเอาหมวยเอาหมวยมาผมเลย
เพราะการรักษา
เอาไป
อ๋อนี่ไง
แต่
ใส่ตรงปล่อง
เอน
ผมปัดอีก
รถไฟอ่ะเอาไปใส่ตรงปล่องรถไฟ
เอนโตนิโอสหรัฐอเม
2.5เองนะ
โอ้ย 2.5อีกตั้ง2คะแนนกว่า
ริกา กรกฎาคม
แค่2 คะแนนเอง
ไป
อ่านทำไม
ออก
สอบจนกว่าจะได้เต็มออมีข้อสอบ
อ่านไปก็ไม่ได้อะไร มึง
ไม่เอาผมจะไม่สอบ
หยิบยังไงให้มันติดวะ คือรถไฟ
แต่เอาไม่
แล้วเอาวางไว้ไหนอ่ะ
เอางี้ค่ะ
เอาเข้าไปเผาเอาเข้าไปเผา
เอา
เผาแล้ว
เออ
เมตรเยอะ
เอาเข้าไปเผา
เอาอย่างนี้ถ้าใครจะไปผมสอบได้มากกว่า
เอาถ่านไปเผาด้วย
22.5ผม ถือว่าผ่าน
นี่แหละ
นี่แม่ห่วย
อะไรกันเนี่ย
ไหนดูซิมีถ่านอีกอันอยู่ทอส ลวดเหล็ก
เมตรเยอะ
ลวดเหล็ก
เยอะ
ค้างพี่ผมค้างแล้วมันอัดคลิปไม่ได้
โอเคเดี๋ยวหนูเอาถ่านไฟใส่
อุ้ย ทำไมต้องโยนอย่างนี้
เชื่อมเรียบร้อยอย่าดึงออกนะเว้ย
หลับแบบ
พี่เดี๋ยวหนูเอาถ่านไฟละ
ไป
ไปเลยใช่ไหม
มัน
ไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ห้ามกระโดดนะเว้ยถ้ารถไฟไป
อย่าใจร้อน
พี่ผมสงสัย
นี่แม่
ผมต้องใช้วิธีการ
เออ
ไปเลยไหม
อย่าเพิ่งละโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะพี่ขอเราไปซื้อปืนก่อน
แล้วก็
ปืนกี่บาทอ่ะ
ตังค์พี่ยังเยอะ
จะเอาเงินได้จากไหนอ่ะตอนนี้เหลือ0 บาทเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังไม่ได้ออกไปไหนกันเลย
กูโดนเกลียนกูค้าง
ชิบหายแล้วไม่มีตังค์ซื้อปืน
อุ้ยตาย ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้มันชุลมุนมากถ้างั้นขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่พี่กัดมาเลยนะคะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
พี่นำเออ
พี่กัดมาแล้วนะคะทุกคน
อย่ากระโดดนะเว้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกตัวนะพี่ออก
เฮ้
ชิกกระชักชิกกระชักปูนปูน
ตัว ไปเลย
ให้ทอม
อ่ะพี่การหาย
กูอยู่ข้างบนอย่าโดดอย่ากระโดด โดดหาปอง
ก็หา
เขาเรียกว่า
หยุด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 เฮ้ยเฮ้ยยังดีไอ้บันไดช่วยชีวิตเราไม่ลากไปด้วย เฮ้ยบ้านแวะก่อนไหมไปข้างในอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงไปอีก
ไปอีก
จอดไอ้สัสจอดโดน
จอ ด จอด
จอด
ออกเข้ามาแล้ว
เก็บไป
เดี๋ยว
มันมีเชี่ยอะไรบ้าง
มีอะไรให้
มันมีของ
โอ้
มีอะไรให้บ้างมันเจ็บ
เฮ้ย
นะครับ
ขายได้
อย่า
เฮ้ยซอมบี้
อุ้ยซอมบี้ไอ้
ไปขับรถหนีขับรถหนีขับรถหนี
ขับหนีทำไมฆ่ามันฆ่าได้น่ะเห็นเขาว่าขวานไหมเอ้ยเขาว่าพลั่วหรือขวานเนี่ยแหละ
พิว
ฟาดใส่มันดิ
ว้ายมันเอาแล้ว
อะไร หน่อย
ฟาด
ตายหนึ่งตายหนึ่งเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้เอาไปเลย
ฟาดค่ะ
กาน้ำชาไว้ทำเชี่ยอะไรอะ
อันเนี้ย
เอาไว้ขาย
เนี่ยเหรอ
เว็บเอาไปดีกว่า
ใช่
โอเคเอาซอมบี้แม่งเลย เอาซอมบี้
จะขับรถไปไม่ได้สา
เอาซอมบี้ไปเผา
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนกันอะ
เดี๋ยว ชอบมุกอันนั้นเก็บใส่กระเป๋าได้น้อง
อ่ะเดี๋ยวเอาซอมบี้ไปเผาก่อนแป๊บนึง
เก็บยังไงอะ
เก็บ
พ่อมึงตาย
โอเค
เก็บยังอ้าว
เก็บแล้ว
มาเร็วๆให้ใครเผาบ้านวะ
โอ้ย
ใจเย็นดิเอาเก้าอี้ก่อนเก้าอี้เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาของก่อนเราต้อง
ฮะ
ทำตัวให้มีประโยชน์โอ๊ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ปกติตอนบ่ายเริ่มกี่โมงลูก
อ่า
บ่ายครึ่งใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
เราต้องแบบ
โป้ง
ผมไม่เกี่ยวนะอ
ไป
มา
ไม่เห็นแต่แบบ
ปะ
เดี๋ยวต่อ EP 2นะคะทุกคน